สวัสดีค่ะทุกคนโอ๊ตเพิ่งกลับมาจากไปซื้อกับข้าวนะคะ วันนี้เน้นของแห้งนะคะ ตอนแรกเนี่ยโป๊ตตั้งใจว่าจะทำให้ดู แค่ว่าซื้ออะไรมาบ้าง นึกไปนึกมาอีกทีนะ มีน้องคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเขาชอบดูโป๊ตก็เลยอ่ะโป๊ตทำร้านอัดร้านให้ดูนิดนึงโป๊ตเคยทำไว้แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยโป๊ตก็อัดแค่บางส่วนนะ เป็นบริเวณที่โป๊ตไปซื้อเท่านั้นนะคะ ตรงอีกด้านหนึ่งเนี่ยโป๊ตไม่ได้อัดนะคะ คนไม่เยอะนะ คนไม่เยอะโป๊ตซื้อของปกติแล้วโป๊ตจะไม่ไปซื้อวันเสาร์อาทิตย์เลย เพราะเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ กับตอนเย็นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยตอนเย็นคนจะเยอะนะคะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะ ซื้อของสบายมากไปตอนกลางวันนะคะ ซื้อของสบาย ของ ก็มีไม่เยอะด้วยนะจ๊ะ มิสเตอร์บอกว่าของอ่ะ ที่มีไม่เยอะเพราะว่าผู้ผลิตไง เขาผลิตได้น้อยเนื่องจากวัตถุดิบ ขาดแคลนตั้งแต่โควิดมานั่นแหละ เดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ มาดูกันเลยแล้วกันนะคะว่าโป๊ตได้อะไรมาบ้างแล้วก็บรรยากาศภายในร้านนะคะ
ตรงนี้เป็นด้านในของร้านเลยนะคะ เป็นส่วนของผักสดนะคะ ผลไม้ หอมใหญ่ กระเทียม ขนมกรุบกรอบ พวกถั่วๆอย่างนี้ แล้วก็มีเนื้อสัตว์นะคะ มีไก่ มีแฮม ไก่ที่อบสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็มองย้อนไปด้านหน้านู่นสุดลูกหูลูกตาเลยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเนื้อนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนวันนี้โบไม่ได้ซื้อเลย แซลมอนก็แพงแพง สเต็กก็แพง มีถุงเอาไว้บริการนะคะสำหรับใส่เนื้อสัตว์ เพราะว่า น้ำจะไหลเยิ้มเลอะนะจ๊ะ มาดูส่วนของไก่กันเล็กน้อยโบทไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่าโบทมีอยู่แล้ว มีน้อยมากเลย ตรงนี้ก็ตู้ไก่แหละแต่คนละฟากนะคะ มีแฮมนะคะ แฮมโบทก็มีอยู่เยอะเลยนะคะ เดินกลับมาตอนนี้จะเดินย้อนขึ้นไปด้านหน้าร้านนะคะ มา เอาน้ำส้มกันก่อนนะคะโบทซื้อไป2แพ็คนะคะ2แพ็ค4ขวดนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มองย้อนมาตรงในส่วนของ ไก่เนื้อสัตว์เมื่อกี้นี้นะคะ มาซื้อเนยกันนิดหน่อยโบทดันทำ แพ็คขาด มีน้ำแข็งขายด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนมไข่ ขนมปังกรอบพิซซ่า ชีส ตรงนี้เป็นชีสนะคะ ก็จะมีตรงนี้มีขนมกรุบกรอบ มีไอติมนะคะ เขาจะเป็นห้างเหมือนแมคโคร โป๊ดไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีห้างอะไรที่ไทยที่เป็นลักษณะขายส่งหรือเปล่านะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะขายส่งแหละ ไอ้ที่เห็นแพ็คใหญ่ๆด้านบนเนี่ยนะ โป๊ดไม่รู้หรอกว่าจะมีใครซื้อแบบแพ็คใหญ่ๆแบบนั้นไหม อาจจะมีเป็นพวกซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่า โป๊ดไม่แน่ใจ แต่คนที่ทั่วไปอ่ะ เขาก็จะซื้อที่ขายเป็นแพ็คปลีกๆนะคะ โป๊ดเอาอันนี้มากินนะ แต่อันนี้ไม่ได้เอาอันนี้เป็นแบบ original ดั้งเดิมนะคะ อันที่โป๊ดเอามาเป็นหอมใหญ่ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟโอวัลติน มียี่ห้อดังกินโดนัทด้วยนะ มีเครื่องบดกาแฟด้วย ต้องซื้อก่อน โป๊ดไม่เคยซื้อหรอก เพราะมิสเตอร์เขาสั่งกาแฟออนไลน์ของเขานะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านนอกแล้ว อันนี้โป๊ดย้อนมาซื้อน้ำมันมะกอก วันนี้ลืมแล้วจะซื้ออะไรบ้างนะ วันนี้เบลอมากเลย แต่ของที่จะซื้อมีไม่กี่อย่าง เพราะว่ากับข้าวยังมีอยู่เยอะเลยนะคะ ที่เน้นๆก็น้ำส้มกับกระดาษทิชชู่นะคะ ตรงบริเวณที่กระดาษทิชชู่ขายนี่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ จะมีเป็นของชิ้นใหญ่กระดาษทิชชู่ สบู่ น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม อาหารสัตว์ เครื่องดื่ม แพ็คๆใหญ่ๆ อย่างเงี้ยนะคะ นี่มาซื้อน้ำผึ้งให้มิสเตอร์นิดนึงนะ ปกติแล้วโบจะซื้อไอ้3กระป๋องเล็กอะ่ะ เพราะว่ามันไม่มีอย่างอื่นขายไง ตอนที่ซื้อไปอะ่ะ ครั้งนี้ก็เลยซื้อแบบนี้ให้เขาไปลองดูนะคะ ยังไม่เคยซื้อแบบนี้ให้ไง มีเสื้อผ้าด้วยเล็กน้อยนะคะ เสื้อผ้าผ้าดีนะ ยี่ห้อโบไม่รู้จักหรอก แต่ดูแล้วเนี่ยเป็นเสื้อผ้ายี่ห้อที่คนที่นี่เขานิยมแหละ ก็มาในส่วนที่ขายของอีกด้านหนึ่งที่โบไม่ได้ถ่ายให้ดูเนี่ยแหละ เห็นไหม อันนี้คืออีกฟากหนึ่งของด้านหน้าเลยอะ ใหญ่โต ใหญ่โต คนน้อยเดินสบาย ส่วนของพวกนี้เนี่ยจะมีขายตามฤดูนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูร้อน พอฤดูอื่นเขาก็จะเปลี่ยน ตรงนี้เป็นแคชเชียร์คิดเงินเขาปรับแต่งใหม่นะ คุณต้องไปดูวิดีโอเก่าที่โบทเคยทำไว้นะ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่เหมือนกัน อ่ะ มาคิดเงินกันเลยค่ะ
Welcome to BJ's. Please card scanned. Please begin scanning.
6.79. 4. Did you scan the items under your scan coupon now? Insert coupon into slot. Your total is 143.79. Please, please wait. System processing. Follow the instructions on the pin pad. Please remember to take your receipt. Thank you for shopping at BJ.
Thank you. กระดาษทิชชู่ม้วนเล็กนะคะสำหรับใช้ในห้องน้ำ แอปเปิลเชอรี่นะคะ เชอรี่เนี่ยนะ โปชอบไปเก็บที่ไร่นะ แต่ปีนี้ยังไม่ได้ไปเก็บเลย ปรากฏว่ามิสเตอร์เนี่ย ปีนี้อยากกินเชอรี่จริงจังนะคะ เจอทีไรก็ซื้อตลอดเลยนะคะ สเต็ก1แพ็คสเต็กแพงๆอ่ะ วันนี้เนื้อสัตว์มีสเต็กอย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นไม่ได้ซื้อเพราะของเก่ายังมีอีกเยอะ น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำส้ม2แพ็ค honey น้ำผึ้งนะคะ ซื้อมาให้มิสเตอร์ใส่กับกาแฟ ของเก่ายังเหลืออีกขวดเล็กๆนะคะ วันนี้เลยซื้อแบบยังไม่เคยซื้อแบบนี้มาให้นะคะ ขนมของมิสเตอร์นะคะ เป็นโรลช็อกโกแลตไส้เนยถั่ว แล้วก็ของขบเคี้ยวนะคะสำหรับป้าโอ๊ตโป๊นานๆจะกินพวกขนมกรุบกรอบนะ อันนี้เป็นผักนะคะ เนย อันนี้เป็นเขาเรียกคุกกี้อ่ะ มันคือขนมปังกรอบนะคะ ครัวซองช็อกโกแลต เห็ด โป๊เห็นใน YouTube น้องใน YouTube ที่รู้จักกันใน YouTube นะไม่เคยเจอตัวจริงเขาทานเห็ดเขาทำเห็ดอบ น่ากินโป๊จะลองดูนะคะ แล้วก็ อันนี้เขาเรียก Brussels sprout มันเหมือนกับผักแขนง โป๊กินคนเดียวเอาไว้ต้มกินหรือไม่ก็ ผัดกับน้ำมันนะคะไปคลุกข้าวกับน้ำพริกซึ่งน้ำพริกโป๊ก็ไม่มีหรอกกินได้นะคะ เท่านี้เองวันนี้ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ ชอบไหมคะ นี่ก็คือที่โบทำมาให้คุณดูวันนี้นะคะ เอามาฝากน้องที่ชอบดูโบทไปช้อปปิ้งนะคะ นานๆไปทีไม่ได้ไปบ่อยช้อปปิ้งซื้อกับข้าวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามนะจ๊ะ แล้วก็แวะเวียนเข้ามาที่ช่องโบนะคะ ไปดูช่องอื่นด้วยก็ได้โบทมีช่องที่เล่าเรื่องตลกที่โบทอ่านมาจากภาษาอังกฤษด้วยนะ ไปแวะๆฟังๆเยี่ยมเยี่ยมชมชมกันดูช่องอื่นๆนะคะ ฝึกภาษาอังกฤษก็มีนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ